ขวามือจะเป็นลำโพงไม่มีจอ ฉะนั้น เอา ประชา
เอาละค่ะลุงกำนันมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องขอเสียง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
และมีความรักหวงแหน ในแผ่นดินสมบูรณ์ พระมหาราชเจ้ายังทรงโปรดให้ ครับท่านอื่นนะครับสามเชิญครับเชิญนะคุณพีรพันธ์นะครับ เสร็จตรงนี้แล้วเราจะดำเนินพิธีต่อเลยนะครับ เสร็จตรงนี้ดำเนินพิธีต่อเลยครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ นี่คือประวัติ ใช่ใช่ใช่
ทำให้ตำรวจนั้นเป็นตำรวจของประชาชน